อุ้ยเฮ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 ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวงามอีนี่พี่น้อง
ตายตายตาย
โอ้ ขึ้นเหล่าขึ้นมาบางคันครับนี่
ถึงไทยถึงปลดน้ำเพิ่นว่าหันก็
สุดยอดสุดยอดครับ
เพิ่นก็แบ่งให้เมื่อว่ากินน่ะ
เพิ่นสิแบ่งให้เมื่อกินนะครับนี่เพิ่นบ่ขายครับถามซื้อเพิ่นก็บ่ขายว่าซั่น หนาพาสั้นๆได้ครับฟังนั้นอุ้ย แบบคักลาย
ถ้าเขาได้ขี่รถลงไหนเลยเนาะ
เอา
ข้างหน้ายังปลดบ่เหลียวอยู่ฟังดิ
เบิ่งเซียนปลาเพิ่นอีกครับ
เออต่อแถวพญากู บาทหนึ่งก็ได้หาโลเนาะพญากูเนาะ
เบิ่งบาทน้ำครับตอนนี้ต้องจัง
ใส่บาทนะพี่น้อง
นี่ครับ
ลุยบาทนี้เอ้เล่
เอา บาทหัวหน้าสายันเพิ่น
อุ้ย
สายันสาวครับ
โอ้โหมาเรือ
ธรรมดาครับวันนี้บ่ได้หาเรื่องเครื่องเสียงครับ หาปลาครับมานแห้งปลาเครื่องใหญ่ปลาขาวนี่โอ้ย
เจ็ดปลาใหญ่ได้เพิ่น ปีแล้วล่ะดิ
ไก่ขาว เบ็ดล่าเรื่อยนะ
เออ
ปีนี้ยังจะสิเป็นอย่างไร
เป็นจะได้ตึกๆอยู่บ่
เพิ่นสัมผัสเบิ่งแล้วว่าบ่ปานใดว่าซั่นเขาบุงบ่
เอาบุ้งเลยบ่
เขานอน
โอ้
ยังกิน
เออพญากู มา ท่านโมจะได้
อ่ะลุ้นกันเบิ่งครับ
ไหวเนาะ
อ้าวบ่ภาษาตัวนั้นเห็น
เอาเริ่มเห็นครับเริ่มมีแล้วมีแล้วมีแล้วนี
อุ้ยเอเล่เอ่เล่
อุ้ย
โอ้ย
ปลาหมักพางนี่เฮ็ดให้ลุ้นตลอดเลยว่ะ ขาวใหญ่
หมานอยู่หมานอยู่อู้ปลานี่หลายเนาะอยู่นี่เนาะ
อุ้ย เจ็ดแปดตัว ฮะเบิ่งบรรยากาศดีครับพี่น้อง เริ่มคึกคักยังมือแรงครับหนึ่งสองสามสี่ครับเซียนแห อ่ะ นั่น มีการบอก มองวานมองอันนี้ครับ ล่วงขั้นไส้ครับจุดนี้ เทิงขึ้นไปกับจังสิเป็นล่วง หาชมดาวครับจุดที่ผมถ่ายเอา อืมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นี่ อืม <coughs> เอา เดี๋ยวจะไปลุ่นเดี๋ยวจะไปลุ่นครับทางนี้ต่อเลยครับแบบไวเลยอืม คือคักขนาดเลยโอ้ยตอนซ่อนเอ้า วันนี้ก็ลงเพราะผู้นี้ อืม ลงมาลุ่นกันเบิ้งบ่านี่ วันนี้โกกแล้วสาวขึ้นมาแล้ว โอ้ มันผู้บ่าวทั้งใด อืม อ่ะลุ่นเบิ้งครับลุ่นเบิ้ง
ได้บ่ได้ปลูกตึกๆอยู่บ่ ว้า
หืม ปลาย้อนบ่หัวหน้ารอดว่า ปลาย้อนว่าสั่น ใส่แล้วเห็นอยู่เห็นอยู่
โอ้รอบนี้บ่หลายปานใดครับผม
อุ้ยได้เรื่องได้เรื่องอยู่หัวใหญ่โอ้มานอยู่มานอยู่
อุ้ย
ส่วนมากปังพางครับแบบหลาย ลุ่นต่อครับลุ่นต่อลุ่นหัวหน้ารอดเบิ้ง หัวหน้ารอดโอ้ย สามสี่ตัว บรรยากาศคือคักแห้ง
โอ้บรรยากาศมันคือเกี่ยวเลย
เบิ้งบาดน้ำนี่คือเก่าครับตอนนี้ รอลุ่นครับโอ้ทางนั้นโยนแหลงหน้าผาเลยได้ ตุ่มตุ่มลงเลยได้โอ้
ผมไปถ่ายได้หรอ
แบบคัก โอ้ยพี่น้องฟังนะบ่ธรรมดาเลยครับโอ้ย
บินโดรนไปถ่ายผมมึง
เป็นอีหยังที่แปลกๆอีกแบบหนึ่ง ครับบ่ไกลครับแนมโดยสายตากะบ่น่าสิเกินหกสิบเจ็ดสิบเมตรดอก อืม อู้ บรรยากาศสุดยอดหลายครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวลุ้นกันเบิ่งครับบัดนี้ ลุ้นกันทางฝั่งเฮาพี่แหละ ฝั่งนั้นไปยากมายากครับเพราะได้แต่แนมเบิ่งทางโทรศัพท์เอา โอ้ยคึกคักแห้งครับ ผ่านป่า จุดนี้บันดอนงิวครับลวงคันไส้ น้ำโยบครับมื้อนี้โอ้เล็กน้อยก็โดนน้ำตุ่มๆซะนั่น น้ำเริ่มเงียบแล้วครับเงียบแล้ว เพิ่นเบิ่งบาทอยู่ครับตอนนี้เบิ่งบาทอยู่
โอ้ยคันไม่ได้ครับไปฟังกันมันบ่ผิดหวังนะคันคอยกินตะกี้เห็นนะครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องฟังละสิดึงขึ้น
โอ้ขนาดมาของข้าของแน่เนี่ย
อืมแล้วก็แลนลงมา สัมพ่อเขาเอิ้นลวงแลนเนาะ
ทางเฮานี่โทรจักบาทแน่ทางเฮานี่ เนาะได้เนาะ โทรเขาได้นะ
เริ่มเริ่มดึงขึ้นแล้วครับเริ่มดึงขึ้นแล้ว คนแรกดึงขึ้นแล้วเริ่มเห็นปลาแล้วครับขาวๆ ประมาณกลางแหครับตัวที่สองที่สามเริ่มเห็นเริ่มเห็นขึ้นเรื่อยๆอยู่ แนมโดยสายตาครับแต่ว่าทั้งผ่านทั้งโทรศัพท์ทั้งกล่องอาจสิบ่ค่อยเห็นปานใด บ่ปานใดครับ มีแต่กลางๆน้อยหนึ่ง เป็นช่วงคือกัน หมอหน่อยนี่ว่าแหเก่งขนาดเลย
โอ้เขาดึงเลยผมเนาะ
<laughs> อ่ะลุ้นกันเบิ่งครับบัดนี้ ถาเฮิงขนาดเนาะ ถาแบบเฮิงเลย
นี่ให้เพิ่นน่ะเพิ่นเลยเพิ่นอยาก
โอ้ยบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวสิไปปิ้งเองดอก ออกกู้ ถาว่านให้อยู่จักหน่อยก่อน โอ้ปลาตัวเต้นขึ้นตรงเด้งตรงเด้งฮะ โอ้ครับพี่น้อง ปลาเต้นขึ้นสนั่นเลยครับวานใส่เลยบานนี้ อู้เห็นคักๆเลยบ่หัน อืมเพิ่นล่อ เดี๋ยวลุ้นกันแบบว่า บ่มีการตัดต่อเลยครับเนี่ยเอาเบิ้ง สิโศกสิมาหรือบ่นี่ เอาละครับดึงไว้แล้วจ้องไว้แล้ว บ่ยาวปานใดครับจุดนี้ เสือกสิบ่ถึงครึ่งหนึ่งของหาดชมดาวครับ เสือกบ่ยาวปานใด สิบกว่าเมตรครับเสือก อ๋อ ดึงเข้ามาแล้วครับดึงเข้ามาแล้ว แนมเห็นจอมแฮแล้วครับ ได้ลุ่นแบบไวเลย แนมเห็นปลาพร้อมครับตอนนี้เห็นแล้วเห็นแต่ไกลๆเลยเห็นแล้วเห็นแล้วปักพางแลนขึ้นมาเลยครับ
อุ้ย
เอาเอา ลุ่นกันเลยครับพี่น้องอุ้ยกลางแฮแบบร้ายแล้ว
อุ้ย
อุ้ยเฮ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 ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวงามอีนี่พี่น้อง
อุ้ย
โอ้ยนี่
ของ
เป็นจังไดบาทนี่
พูด
อุ้ย
การรอคอยบ่บาทนี่
ทางนี้ก็พอทางนี้ ฮะ
อุ้ย
ไปเลยมาเลยมาเลย โอ้ย
โหดมาเหลือแต่ติดตาม
มันต้องจังสี
ต้มแซ่บเท่าไหร่ อุ
ต้มแซ่บบ่พ่อใหญ่
้ยโหดมาเหลือแต่นี่
บางคนก็ว่าปิ้งแซ่บบางคนก็ว่าต้มแซ่บ
อุ้ย
เอาเบิ้ง ลาบกับพ่อลาบบัดนี้เอาสรุปเลยเฮ็ดหยังก็แซ่บบ่เนาะ โอ้โหย
อุ้ยโอ้โห
บักใหญ่เลยว่ะ โอ้ย
พี่กายเนี่ยยงแล้วถิ่มไหมมันตัวหน่อยเนาะ
แมน
ถิ่มต่างเหอุ้ยมาโหดแท้
นั่นเพิ่นเสียไปปิ้งได้เสียไปปิ้งแล้วเบิ่งเบิ่งกันจ้าๆเลย
โอ้ย
เพราะนาหลอดเสียไปปิ้งครับพี่น้อง ปลาประเภทนี้คือขี้มันแถบสิบ่ค่อยมีว่าซั่นเดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งเลย ใส่เกลือครับ ใส่เกลือเลย อุ้ยพ่อใหญ่เราปิ้งให้
อุ้ยไฟก็มีบรรยากาศพุด
โอ้ เอาเราปิ้งให้ซีมพร้อม
ปิ้งให้ซิมอุ้ยบ่มึง
เอาเบิ้งโคตรหั่นอย่างดีเลยนี่
เดี๋ยวขออนุญาตซิมเบิ่งพี่น้องเพิ่นว่าปลาแสบ
อืมเอาเบิ้งเอาเบิ้ง
ปลาทูแม่น้ำคลองบ่เพิ่นว่า
อืม
คันเอาขี้ออกระเบิดรสชาติ
อุ้ยมาห่อนแท้
เอากุ้ย เป็นแนวนั้นบ่
อื้อหือ
อืม
สุดยอดเลย
ทุบหัวหน่อยหนึ่งบ่โอ้สูตรใหม่สูตรใหม่
โอ้ย
นี่คือบ่ต้องใส่มีดหั่น สูตรทุบ
แบบแซ่บแบบแซ่บพี่น้อง
ทุบให้เนื้อมันเละจังหน่อยเอาหัวหน้าหลอดเฮ็ดไปแล้วบัดนี้ของแท้เด้นี่เพิ่นเคยเฮ็ดแซ่บแบบนี้
อุ้ยหวานดีเลย อุ้ย
โอ้ตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่เด้ครับบ่ได้น้อยๆเด้ อืม เอา นี่
มาติโถนี่
กุ้ย สูตร
วิถีชีวิตพูดโอ้โหเรามีรถดีไปอีกบาทนี่
สูตรไม้รถ เจอของแท้เข้าไปบาดนี้ตัวนี้แล้วตัวผ้าแสบแห้ง
ใส่ย่างมันใส่เล็กย่างมัน
เอาใส่เล็กยางก่อนเอามาเอามาตัวนี้เอามา
อุ้ยแบบคัก
โอ้เล็กยางก็มีสองอันอุ้ย
โอ้
บรรยากาศมันคือคักแต่ว่าจุดนี่วะ
วิถีชีวิตแบบ วิถีชีวิตพี่น้องอุ้ยคนริมโขง
โอ้ย
จืด
อื
โอ้ย
ม
ใส่ลายแสบลายพี่น้อง
โอ้ยใส่ลายแสบลาย
ใส่ลายเสียบลาย
เอาเบิ้ง
อุ่นใจหอใหญ่
ฟืนก็มีแบบ
โอ้
สามก่อนเสานะแบบโอ้ย
นี่นี่ก็เซฟกระทะบ่ซั่นนี่
ของแท้นะผู้นี้ฮัน เอา
อุ้ยสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวสิถาซิมตัวนั้นน้ำพร้อมครับตอนนี้ซิมตัวนี้เบิ่งก่อน
โอ้แซ่บแซ่บอีหลีหวานเลย
อืม
ครั้งแรกได้สิได้กินลองเบิ่ง
เออ ไม่ใช่แรก
ปลาทูแม่น้ำคลองเพิ่นว่า
อืม
อืม อืมหวานดีเนาะ
อืมอืม
โอ้สุดยอดสุดยอดครับผม
อืมเอากันแล้วครับเอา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 จังไดสับขาหลอก นี่โอ้เอา เสี้ยนสิทธิ์กับเสี้ยนหลอดปะทะกันเบิ่งครับพี่น้องบัดนี้เอาเบิ่ง นี่ เอาจังไดนี่โอ้ต่อครับต่อ มีการต่อเสือกเลย ต่อเสือกแบบกระทันหัน ลุ้นกันเบิ่ง เอา ทางนั้นกับพอทางนั้นเด้อครับเด้อ เอาตัวนี้ก่อน เอา ทางนั้นก็โป๊ดเป็นโป๊ดเลยเพิ่งรวมพุ่น อุ้ยปลาหมกผางครับ เป็นไงตีงอยู่บ่ตีงอยู่บ่สูในมืออยู่บ่ ตึกตึกแล้วบ่
นักกันดูมัน
นักคันดูด บ่เป็นนักปลาบ่ เอา เสี้ยนหลอดกับเสี้ยนสิทธิ์เอากันเบิ้ง สองคนนี้ สื่อเสียงเรื่องลือนะครับ โอ้ยมีการหมอบโอ้ย
มาแล้ว
แต่ว่าตอนนี้บ่ทันเห็นตัวปลาอยู่เริ่มเห็นขาวๆอยู่มีอยู่มีอยู่มีอยู่
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ปลาย้อนครับปลาย้อน โอ้ บ่บันไดเว้ย
หมานหมานอยู่
แต่ถือว่าหมานอยู่ เฮ้อโอ้ โอ้
กินก็บ่ลง
สูสีสูสีครับ
โอ้สูสี
สูสีอยู่ เป็นปิ่งครับมาผิกมาผิกโอ้ยไฟแย่งโผล่จังหน่อย แต่ก็พอได้อยู่ ถอยออกอีกจังหน่อย แบบคักร้ายครับนี่ โอ้ย ผมบอกไว้เลยครับว่าบรรยากาศนี่ บ่จักสิบรรยายเลยครับนี่เป็นเทื่อแรกครับที่ได้มาถ่ายอยู่จุดนี้สำหรับปีนี้ ปลาก็ขึ้นหลายพอสมควรครับ แซวแซวม่วนครับช่วงนี้ก็หาโมงแรงแล้วครับสิบเจ็ดนาฬิกาแล้ว ปิ่งปลาหมักพางซีมเบิงอุ้ย บรรยากาศมันคักเลยสุดยอดแห้ง